สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ โรเจอร์ปรับแนวรับหลังพักเบรกทีมชาติ เบรนแดน ร็อดเจอร์หวังที่จะใช้ช่วงพักเบรกทีมชาติเพื่อค้นหาระบบการเล่นที่จะนำความมั่นใจกลับมาสู่เกมรับของเลสเตอร์ซิตี้ โรเจอร์ยอมรับว่าความเชื่อมั่นที่เขามีต่อแนวรับของเขาในการอดทนต่อช่วงเวลาที่ทีมกดดันได้หายไปในช่วงหลังๆและตัวเลขที่เกิดขึ้นก็แสดงเห็นว่าเป็นเพราะเหตุใด เลสเตอร์ซิตี้เสีย สิบสอง ประตูจาก เจ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มีเพียงนิวคาสเซิล นอริชและลีดยูไนเต็ดเท่านั้นที่เสียมากกว่าทีมของเขา เพื่อแก้ปัญหาในแนวรับของโรเจอร์จะต้องปรับระบบการเล่นของทีมอีกครั้งหลังจากรอระบบใหม่ๆในการออกนอกบ้านนัดล่าสุด ในแมตช์ที่ทีมเสมอกับคริสตัลพาเลซโรเจอร์เลือกใช้ระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ในขณะที่แมตช์ก่อนหน้านี้ที่พ่ายแพ้ต่อริเกียวอซอเลสเตอร์ซิตี้ใช้แผนการเล่น สาม ห้า สอง แม้ว่าตอนนี้โรเจอร์จะมีเวลา สอง สัปดาห์ในการวางแผนแต่เขาจะไม่มีผู้เล่นหลายรายในการฝึกซ้อมโดยกองหลังที่ฟิตพร้อมของเขาทุกคนอย่างริคาโดเปร่าและทิโมธีกัสตานอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติ โรเจอร์กล่าวว่ามันเป็นโอกาสสำหรับเราที่จะไต่ตองดูระบบและโครงสร้างของทีมผมต้องตัดสินใจว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนการเล่นของทีมอีกหรือไม่เพื่อให้เรามีนักเตะที่ทำให้แนวรับของทีมทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมคิดอยู่เสมอมั่นใจจริงๆกับเกมรับของเราวิธีที่เรากดดันคู่แข่งและเมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่กดดันเราจะแก้ไขมันได้ผมมีความรู้สึกว่าในตอนนี้เรายังทำได้ไม่ดีพอ เราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมันและอย่างน้อยตอนนี้เรามีโอกาสที่จะแก้ไขกับสิ่งเหล่านั้นแล้วนำรูปแบบเหล่านั้นกลับไปยังผู้เล่นเมื่อพวกเขากลับมา ก่อนหน้านี้โรเจอร์เคยบอกว่าเขาไม่ชอบแผนการเล่นระบบ สี่ สี่ สอง เนื่องจากเขารู้สึกว่ามันหละหลวมเกินไปโดยไม่มีตัวเลือกในแผนการเล่นนี้มากพอแต่เขาได้เลือกใช้แผนนี้ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้เคเรชิเอนาโชได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกในฤดูกาลนี้ โรเจอร์กล่าวถึงเอนาโชไว้ว่าเขาได้ในตำแหน่งอื่นไม่ได้เขาเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติเมื่อเราส่งกองหน้าลงสนามสองคนเห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเป็นสิ่งหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเพราะคุณสมบัติของนักเตะที่เรามีไม่สามารถเก็บบอลได้อย่างที่เราต้องการนั่นคือสิ่งที่ผมต้องคิดดูอีกที นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในแนวรับของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่เสียไปถึง สิบสอง ลูกในฤดูกาลนี้ซึ่งเบรนแดน โรเจอร์จะต้องใช้เวลาช่วงพักเบรกทีมชาติในการแก้ไขปัญหานี้ของทีมให้กลับมาเป็นทีมที่มีแนวรับที่แข็งแกร่งอีกครั้งให้ได้ จิ้งจอกเครียดเอ็นดีดี้เจ็บชวดดวลผีปืน มิดฟิลด์ตัวรับรายนี้ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซ สองประตูต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายที่เขาได้รับบาดเจ็บเมื่อสัปดาห์ก่อนในเกมที่เสมอกับเบิร์นลีย์ วิลเฟรด เอ็นดีดี้อาจพลาดเกมเหย้านัดสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลรวมถึงการลงเล่นในศึกยูโรปาลีกกับสปาร์ตักมอสโกในขณะที่เขารอการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้รายงานว่าเอ็นดีดี้จะหมดสิทธิ์ลงสนามเป็นเวลา สี่ถึงห้า สัปดาห์หลังจากการสแกนพบว่าปัญหาการบาดเจ็บร้ายแรงมากกว่าที่คิดไว้ในตอนแรก ในนัดที่พบกับริเกวอร์ซอเป็นนัดแรกที่เอ็นดีดี้พลาดการลงเล่นจาก สามสิบเอ็ด เกมล่าสุดของเลสเตอร์ซิตี้โดยย้อนหลังไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียว เอ็นดีดีไม่ได้ลงสนามให้กับทีมชาติไนจีเรียด้วยอาการบาดเจ็บ และหลังจากได้รับผลการสแกนโรเจอร์ได้ให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับกองกลางตัวรับของเขาหลังเกมในวันอาทิตย์ เขาบอกกับ บี บี ซี Radio Leicester ไว้ว่าเอ็นดีดีเล่นได้ดีในเกมกับเบิร์นลีย์ซึ่งน่าเสียดายอาจจะต้องใช้เวลาพักรักษาอาการบาดเจ็บ สี่ถึงห้า สัปดาห์ ดังนั้นเราจะมาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไร หากนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีต้องพักเป็นเวลา ห้า สัปดาห์เต็ม เขาจะพลาดโปรแกรมต่อไปของเลสเตอร์ซิตี้ถึง เจ็ด เกมต่อจากนี้ จนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งในเกมที่รวมอยู่ในการแข่งขันนั้นคือเกมพรีเมียร์ลีกนัดเหย้าที่สำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล รวมถึงการเดินทางไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดและลีดส์ยูไนเต็ด และยังรวมไปถึงเกมคาราบาวคัพกับไบรตันและเกมยูโรปาลีกนัดเหย้าและเยือนกับสปาร์ตักมอสโก หลังจากเลสเตอร์ซิตี้เสมอกับคริสตัลพาเลซเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สถิติของสโมสรในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ไม่มี เอ็นดีดี นับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมสู่สโมสร เก็บได้เพียง ยี่สิบหก แต้มจาก ยี่สิบห้า เกมที่ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับรายนี้ของทีม นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของวิลเฟรด เอ็นดีดี มิดฟิลด์ตัวรับคนสำคัญของทีม ซึ่งล่าสุดโรเจอร์ได้รายงานว่านักเตะของเขาจะต้องพักอย่างน้อย สี่ถึงห้า สัปดาห์ และจะทำให้พลาดการลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะถึงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ